Bum, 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 bum,
ก็เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่โอผู้เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ในการสกรีนเสื้อสวยๆในครั้งนี้ ก็เดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่โอหน่อยว่ามีความรู้สึกไงกับงานวันนี้ที่พี่ได้มาชมครับ
ก็ต้องขอบอกแล้วว่าเจ๋งมากครับ
พี่รู้สึกประทับใจหรือว่า เอ้ย เรื่องนี้มันดีหรือแฟชั่นอะไรยังไง อยากให้พี่
ก็
เลือกมาสักอันหนึ่ง
ก็เท่าที่ดูนะครับ ผมไม่รู้จะจะแบบว่า จะไม่เลือกไม่ถูกครับมันดีทั้งหมดเลยนะ เอาจริงๆเลยก็คือ รอบนี้มาดูแบบด้วยความไม่ตั้งใจเอาจริงเลยนะ มาดูเพราะว่า ถือว่าแบบอยากมาดูน้องๆก็กะจะกลับนะตอนแรก ๆ พอดูปุ๊บ ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันหยุดแค่นี้ไม่ได้แล้ว ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยววันอาทิตย์เนี้ยถ้ามีบัตรเหลือว่าจะชวนแฟนมาดูอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ
ถือว่าเยี่ยมครับสำหรับพี่นี่คือพี่ให้เต็มสิบอย่างที่บอกครับ
ครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณพี่โอด้วยนะครับ เดี๋ยวถามพี่กรณ์ว่าพี่กรณ์มาดูงานเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
มาดูทุกปีครับตั้งแต่รุ่นพี่รุ่นพี่ครั้งที่แปดแปดเก้าสิบเจ็ดครั้งนี้เท่าไหร่สิบสามอ่าก็นับไปครับแปดเก้าสิบสิบสองสามเนี่ยผมชอบไอ้ตัวนี้มากเลยน้องเขาเจ๋งจริงๆเหมือนเหมือนรุ่นน้องพี่คนหนึ่ง
เดี๋ยว
เฮ้ยพันกันเลยเนี่ย อ๋อเหรอโทษโทษโอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถามความรู้สึกของพี่กรณ์หน่อยบ้างว่ามาดูงานวันนี้วันแรกรู้สึกไงบ้างครับ
วันแรกใช่ไหมวันแรกพี่เข้ามานะ พี่เห็นไอ้พวก standee อะไรข้างหน้า มันอาจจะไม่พร้อมเท่าไหร่นะวันแรกแต่ว่าก็เราก็จะรอดูต่อไปสำหรับวันพรุ่งนี้แล้วก็พี่ไปดูทุกวันนะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันสุดท้าย แต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยเราเห็นพัฒนาการในเรื่องของของงานทั้งเรื่องของ production ทั้งเรื่องทั้งงานสั้นแอนิเมชันแอนิเมชันปีนี้ดีมากชอบแอนิเมชันมาก และหนังสั้นเรื่องของ production เนี่ยโอเคขึ้นมากสำหรับก่อนจากปีก่อนๆมีการมีพัฒนาการที่ดีนะครับ แล้วก็เรื่องของอะไรอ่ะ performance บนเวทีการแสดงอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีวิวัฒนาการที่เรียกว่ามีเรื่องมีราว มี story มากยิ่งขึ้นจากที่ปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นการแสดงเล่นๆ ที่ยังไม่มี story และ story อะไรมากมายเพียงแต่ว่าปีเนี้ยมันอัปเกรดขึ้นมาเออก็อยากให้น้องๆพัฒนากันต่อไป แล้วก็นำเอาสิ่งที่เห็นว่ามันผิดพลาด หรือว่าอาจจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่ไปพัฒนาวันต่อๆไปแล้วให้มันดีขึ้นครับผม
อ่างั้นต้องขอขอบคุณพี่กรณ์มากๆครับเอาแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับทีมนักแสดงจากเรื่องขอบคุณที่ยังรักหนังดีอ่ะ ครับ อันนี้ก็พระเอกแล้วก็นางเอกเดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อย
ครับ ชื่อห่วงครับ อยู่ อยู่วิศวกรรมศาสตร์ครับ
ชื่อเหมียวค่ะ คณะศึกษาศาสตร์ค่ะ
น้องเหมียวนี่น่าคุ้นมากจริงๆ ปีแล้วปีแล้วเราก็เล่นเราเล่นเรื่องอะไร
เรื่องโพสอิทค่ะ กับพี่นิกกี้
อ่า อ๋อ ปีนี้นิกกี้ก็เล่นน่ะ เออแต่ว่าหนังนิกกี้ยังไม่มา เดี๋ยวถามความรู้สึกหน่อยวันนี้ที่ได้มาดูงานสำหรับน้องเหมียวนี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ครั้งที่สองค่ะ ก็เพิ่งมาอยู่ปีสองก็ดูตั้งแต่ปีหนึ่งเลย ก็ดีค่ะ พัฒนาขึ้นเรื่อย
อ๋อ แล้วสำหรับห่วงมาดูครั้งที่เท่าไหร่เอ่ย
ครั้งแรกครับ ก็
เป็นยังไงบ้างครับ
ตกใจ เห็นหน้าตัวเองแล้ว ครับ
เอางี้อยากให้สองนักแสดงฝากถึงผู้ชมที่จะมาอีกสามวันที่เหลือบ้างว่า เฮ้ย มันมันดียังไง เออ ฝากหน่อย เริ่มที่น้องเหมียวก่อน
ๆ คือมันดีอะแบบ อ่ามีแฟชั่นโชว์ มีหนัง แล้วก็มี เอ็ม วี ให้ดูเป็นผลงานของคณะศิลปกรรมศาสตร์ ซึ่งแบบฝีมืออาชีพมากค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาฟังความรู้สึกห่วงบ้างว่าอยากจะฝากอะไรกับคนที่เหลืออีกสามวัน อ่า อยากให้มีอะไรบ้าง
ครับก็เจ็ดสิบเก้าบาท เฮ้ย คุ้มจริงอ่ะ โดยโดยแบบแฟชั่น ชอบมาก
ถามตรงๆเลยห่วงชอบชุดไหนในแฟชั่นมากที่สุด
เออทุกชุดเลยได้ไหม
แต่รู้ไหมว่าในเจ็ดชุดนั้นมีผู้ชายอยู่สองชุด
รู้ครับ
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสองนักแสดงจากเรื่องขอบคุณที่ยังรักด้วย แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ชมแล้วก็ทีมนักแสดงหน้าม่านปีนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสัมภาษณ์ที่พี่ๆทั้งสองคนก่อน เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวก่อน
อ่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อพริกใจค่ะ
ชื่อเฮเลอร์ค่ะ
เทเลอร์อะไรครับ
เฮเลอร์ของกูค่ะเรื่องของกูนะ
อ๋อค่ะ อ๋อเรื่องของมึงเอ้ยไม่ใช่เรื่องของพี่ เราเรารู้สึกไหมว่าข้างหลังมันแน่น
แน่นค่ะ รู้สึกเหมือนตอนนี้มันโดนล้างหูอม
ตัวแล้วค่ะตอนนี้
ๆอ่ะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์พี่ๆก่อนว่า มาดูนิเทศศิลป์โชว์ครั้งนี้หน่อยนะครับ
สี่ปีแล้วเนาะอยู่นี่มาก็สี่ปีแล้วก็ดูทุกปีอ่ะ
อ๋อแล้ว
มีอะไรบ้างนะ
เราจะเราจะอยู่ยันปีที่แปดไหม
ไม่อยู่เดี๋ยวก็จบแล้ว ปีนี้จบแล้วอย่าลืมนะคะ ไปดูเอ่อ Art Thesis Exhibition รอบกองไฟด้วยนะคะ
อ่าเดี๋ยวคิดค่าโปรโมท เอางี้เดี๋ยวถามพี่ๆก่อนว่า พี่ชอบเอ่อในงานเนี่ยพี่ชอบอะไรมากที่สุดแอนิเมชันเนี่ยมีหนังสั้น
ชอบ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 ทุกอย่างอะแต่ว่าชอบมากที่สุดชอบ การแสดงอะที่เป็นเต้นอะ
อ่า
เรื่องแสง
ไซเดอร์ไซเดอร์อะไรอะเออเรื่องแสงเรื่องแสงชอบ
เขาเขาชอบลูกเสือ เย้
ทำไมทำไมพี่ถึงชอบทีมลูกเสือ
เพราะว่าเป็นเด็กในสงกรานต์หมดเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้จักลืมลืม
อ๋อ อ่าเดี๋ยวให้แก๊งลูกเสือฝากถึงอีกสามวันที่เหลือ ว่าอยากให้คนดูเนี่ยมาดูเออชวนชวนกันมาเยอะๆอ้าวไอตัวจี๊ดมาไออ้วน
ฮัลโหลชิมาฮัลโหลชิอะไร
เอ๊ะ โอเค แปลว่ามันชัวร์แล้ว เออ ปล่อยพวกมันไปไป เออ ไปไป เออ สวัสดีก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาทราบชื่อก่อนนะครับว่าพี่ชื่ออะไรครับ
ที่ชื่อคณะชื่อซูนิซูนิโอครับ รหัส
ตอน
รหัสสี่เก้าครับ
หลังจากพี่ได้มาดูงานในปีนี้ พี่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับงานปีนี้ยังไงบ้างครับ
ความคิดเห็นเกี่ยวกับงานปีนี้ก็ ยังไงล่ะ มันดีนะ เออ แล้วก็ น้องก็ทำพี่ตอนพี่เรียนอยู่พี่เรียน ซี จี ไงแล้ว ซี จี คือแบบว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยพัฒนาขึ้น แล้วก็เรื่องการแสดงปีนี้จุดเด่นก็คือแบบเด็กเขาเต้นเก่งอะไรเงี้ยเออเต้นเก่งแล้วก็ เรื่องสีสันบนเวทีก็โอเคครับ
อยากให้พี่ฝากอะไรถึงน้องๆ รุ่นหลังๆ ที่ทำงานในสายสายนี้บ้าง แล้วก็ทำงานนิเทศศิลป์โชว์ในครั้งนี้ครับ
ก็งาน คือทำก็ขอให้ใจรักก่อน แล้วก็ ดึงความเป็นตัวเองเออดึงความเป็นตัวเองออกมาเยอะๆ ก็คือว่าอย่าไปปิดกั้นตัวเอง ชอบอะไรก็ทำไปอย่างนั้น แล้วก็ถ้าทำงานในกลุ่มใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยเราก็ควรจะประชุมกันให้มาก ๆ แล้วก็ให้มันตกผลึกมากที่สุดแล้วเราก็ดึงจุดเด่นนั้นออกมาทำ ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่มากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ครับนี่ก็คือหนึ่งในนักแสดงนะครับ ในนักแสดงที่แสดงชื่อว่า
ชื่อชื่อตะวันครับ
ฝากให้ฝากอะไรถึงคนดูหน่อย
ก็ก็อย่าลืมมาดูนะครับ มีหลายอย่างเลย มีแฟชั่น เอ็ม วี หนังสั้น โอ้ยละครเวทีอีก บัตรแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทครับ คุ้มคุ้มอย่างกับบุฟเฟ่
ครับยังไงก็อย่าลืมมาดูกันนะครับ เดอะนิเทศศิลป์นะครับ Thirteen ครับผมครั้งที่ สิบสาม ครับ